วัสดีค่ะอยู่กับสมร
ยี่สิบหก
ชาแนลนะคะวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะสรุป
มีนาคมนะครับผมศูนย์สี่สามหกสี่สามแล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็สี่แปดครับท่านผู้ชม
สรุปเลขให้นะคะเอฟ ซี นะคะ สรุปให้นะคะให้เห็นชัดๆเลยนะคะ
เดี๋ยวครบไปเลยนะครับผมชัดเจนหรือเปล่าเอ่ยนะครับผมชัดเจนไหมเนาะ
ก็จบลงแล้วนะคะ
ครับผม
จบลงแล้วด้วยดีนะคะ
ให้แชร์ ซีกันนะครับ
นี่นะคะ เอฟ ซี
อ่ะ
มาเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูนะคะ สรุปแล้วนะคะนี่นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋านี่ นี่นะคะ มองเห็นไหมคะ สรุปเรียบร้อยแล้วจ้า
สัญญาต่อเลยเออเออเออทันไหม ลุงนี้ได้มา
เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้ะ สรุปให้แบบนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ
เอออะไรบ่หลายล่างกับบนแค่นั้นเอง แต่พอดีเจ้าแม่เพิ่นมาบอก
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซื้อไว้นำแน่นี่สี่แปด
อืม แม่ถึงมาบอกสี่แปด นะครับ เอฟ ซี นะครับ
เออโทษเด้อโยมพ่อ เป็นจริงขึ้นมาผู้ขาเองก็สิมาหอดมาถึงนั่นล่ะ
อาจารย์แมวไปไหว้ข้างบนแล้วนะคะ เอฟ ซี
เอา ได้ไปซื้อหมากซื้อผู้
ครับ
นะได้ไปซื้อหวานซื้อยากินเด้เจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดี
ครับ
อาก็คงสิจำกันได้อยู่ดอกผู้ขาเองก็โดนๆจังได้มาเทื่อหนึ่ง
แชร์ไปคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะคะเอฟ
อาขอให้มันเป็นจริง
ซี นะคะ
ให้เขาได้ซาได้ลือบ่ว่าแต่สิอยู่ในทั่วแห่งหนตำบลใดก็ดี ให้เขาได้มากราบมาไหว้
ครับ
ให้ไหลมาเทมาเด้
คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
อย่าให้น้อยหน้ากำตาคน
ครับ
แต่กี้แต่ก่อนก็ได้ ซาได้ลือได้ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่
อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะเอฟ
อ่ามีหูแก้วตาทิพย์มีดีมีเดชปล่อยตัวใดก็ออก
ซี ว่าเห็นอะไร
ครับ
ผู้ขามามื้อนี้ก็มาด้วยความดีให้ก็ได้บ่ให้ก็ผู้ขาก็บ่ได้บังคับข่มเหงเด้
สาธุ
อ่าให้เบิ่งเอาว่าผู้ใดมาจังใด อาถ้าผู้ขามาด้วยความดีมาขอขอด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ให้มันเป็นจริงขึ้นมา
ครับ ครับ
เออให้ออกมาสามตัวบนสองตัวล่างเมือง
ครับ
เออเฮ็ดจังใดก็ได้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเด้อ
ครับผม สาธุ สาธุ อืม
เออบัดนี้เจ้าพ่อก็ดี
อ่ะอาจารย์ อาจารย์ยืดตรงนั้นหน่อยหนึ่งครับ ยืดหน่อยหน่อยหนึ่งอ่ะนะครับครับผมอ่านั่งลงก็ได้ครับ
ยืนนี่บ่ นั่งนะ
ครับผมอ่าสาธุสาธุเด้อ้เด้อ
โทษเด อ
นะครับอาจารย์แมวนะครับมาขึ้น
เอาเอาให้ร่ำรวยเจริญสุขคนอาเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ลูกเต้าเล่าหลานทำมาหากินก็อย่าให้ขาดให้เขินได้บัดนี้
ศาลสาธุ ครับ
อาให้ไหลมาเทมาทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็ดี
ครับ
ไปใส่มาใส่ก็นำปกปักรักษาดูแลสิ่งใดที่มันบ่ดีอย่าให้ไปแตะต้องเลือดเนื้อร่างกายของลูกเต้าเล่าหลาน
ครับ
อาลูกเต้าเล่าหลานได้มาทำมาหากินอยู่ในสถานที่หมองนี้ก็ดูแลเพิ่นได้บัดนี้
อืม
อาเจ็บหมองใดปวดหมองใดก็ขอให้เจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีกำจัดปัดเป่าออกไปให้มีแต่โชคแต่ชัยเข้ามาเด้อบัดนี้
สาธุครับ
อาให้เจริญเจริญซะ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ สาธุครับอาจารย์
อย่า
ุ
สาธุสาธุ
ลืมหกสี่สามเด้อ
หกสี่สามครับ
อืม อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมหกสี่สาม
เอาเอา
อืม
อย่าลืมหกสี่สาม
แล้วก็สี่แปดแล้วก็
แปดกับศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้านะครับ
อืม
อันนี้ของอาจารย์แมวนะคะ
อ๋อ นี่ อ่ะ นี่นะครับ
อาจารย์แมวถือนะคะ
อ่ะ มีศูนย์สี่สามแล้วก็หกสี่สามแล้วก็สี่แปดศูนย์ห้านอจ้านอครับผม อ่ะ แคปกัน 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 แคปกันไว้นะครับ
แคปเองนะคะเอฟ ซี แคปเองเด้อ
อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันเนาะ
แคปเอาเด้อจ้ะ ใครเข้ามาไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอานะคะ เอฟ ซีนะคะ
เรียนได้เด้อ
ลินได้เลยงวดนี่ฟันธงโชะโชะ
อ่าเรียนได้ทั้งล่างทั้งบนเลย
หืม
เรียนได้เลย
ศูนย์สี่สามหกสี่สาม
ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ศูนย์
ก็สิวางสั่นเพราะว่า เมื่อคืนนี่
เขาว่าจะไหนขอครับ
เมื่อคืนนี่แม่บ้านก็ฝันว่าเขาขาหมูมาให้
ครับ
มาให้ผมบอกเขาว่าไปหาฟืนมาล่นให้มันดีๆ
ครับ
เออผมเองก็มีเจ้ามือที่เขาขายนี่
ครับ
เขาฝันว่าผมตาย
อ๋อ
อืม
พอดีมื้อนี้ได้มานี่ก็อาจจะเป็นจังซั่น
อายุเท่าใดจ๊ะ
อายุมันก็ศูนย์สองเลยล่ะผม
อืม
คือสิเป็นหกสิบห้า
ครับ
มันสิมาอยู่บ่หกห้า
อืม
อ๋อ
นอนนอนตายเสียบ่ได้ใส่
แม่บ้านของอาจารย์แมวฝันว่าอาจารย์แมวเสีย
ครับ
อาจารย์แมวตายเนาะ
ครับนอนตายวันนี้เสียบ่ได้ใส่นุ่งแต่ผ้าขาสั้นวันนี้เจ้ามือที่เขาขายเลขอยู่หั่นเขาก็บอกว่าเขาได้ขนของมานอนอยู่บ้านผม
อืม
อาจารย์แมว
หรือว่าเขาสิถูกหลายเขาสิเอาเงินมาให้ติหรือว่าจั่งใด
อาจารย์แมว เกิดพศเท่าไหร่ก็จ้า
ศูนย์สองเลย
ศูนย์สอง
ก็สิหกสิบกว่าหกสิบสี่หกสิบห้าบ่
หกสิบห้า
ครับผม
อืมแต่ว่ามันก็มีมาอยู่ดอกมั้งเลขหกห้าได้ยินว่าถูกหลายหลาย
แต่ว่า
อาจารย์แม่ว่าอยู่ในจำนวนเนี่ยเฮ็ดจังไดจะรอดไปบ่ได้
ครับ
มั่นใจเลยล่ะ
หลักกิโลศีขรภูมินะคะเอฟ
มั่นใจเลย เลขอยู่ในมือ
ซีนะคะ
อยู่ในนี่
ครับผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อจ้ะ
ในมือนี่จะได้กำมั่นใจ
ว่าทันได้เขา
ครับ
คนจริงลูกว่า
เพิ่นบอกว่างวดนี้บ่ไปไส
อ่าอยู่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 
อยู่นิ่งๆแล้ว
ถ้าบางคนก็สิว่าอ้าวเลขอีหยังอาจารย์แมวมาบัดใดคือสิมีแต่สี่กับ
จังไดก็อยู่เนาะ
สามอยู่นี่ ปีเดียวออกหาเที่ยก็ออกได้ตัวมันบ่ได้ย้านไผเครียดตัว
ครับ
เนาะ ของเขาหมุนอยู่พุ่นเฮาขอเพิ่นอยู่พี่เนาะ
ครับ
อืมมันออกแต่ใดบ่ได้ย้านไผเครียดเด้
อืม อ่ะขอบคุณอาจารย์แมวหลายครับผมขอับคุณครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณเอฟ
คร บอ่า ให้เจริญรวยรวยรวยสุข
ซีด้วยนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับทางช่อง
ให้เอฟ ซี ได้รางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้านะคะเอฟซีนะคะ
ยูทูบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อ่า
สำหรับวันนี้โชคดีกันทุกๆคนเด้อ ติดตามกันทุกคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับรวยรวย
รวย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 เด้อบัดนี้เอาให้เจริญเจริญ ให้ได้ให้ดีทุกคน
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะอาจารย์นะคะขอให้โชคดีนะคะค่ะสาธุสาธุ
ครับให้มันหมานเด้อ อ่า ให้มีแต่โชคแต่ชัย
ค่ะ
อ่าให้ไหลมาเทมาทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไร
ค่ะ สาธุสาธุ ค่ะ
อ่ามีหยังก็เบิ่งกันไปดูแลกันไปเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ซื้ออยู่บ่เลย โอ้เพิ่นบ่ซื้อดอกเนาะ
นี่นะคะละ ตาจันตาเซยายมีนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ ตาจันตามี ตายาย ตาจัน ตาเซยายมีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้รวยๆนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะดลบันดาลให้ เอฟ ซี ถูกรางวัลทุกคนทั่วหน้านะคะ กับสมร ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ป้อมมาแล้วนะคะนี่ เมื่อกี้กับรถทัวร์มาหนึ่งคันรถเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ